สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมโอ Mega Moto ครับ
มาในด้านรถคลาสสิกที่แทบจะสูญพันธุ์กันแล้วบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
แม่ผมบอกเลยนะครับผมเจอรถรุ่นนี้ในสมัยวัยเยาว์ยังเป็นเด็กเนี่ยเมื่อประมาณเกือบ40 ปีแล้ว
ครับ
ไม่คิดว่าจะเจออีกแล้วคือในความทรงจำมันหายไปแล้วนะครับ
ครับ
จนกระทั่งมาเจอคันนี้อีก มาเจอในสภาพที่แบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับรถคันนี้อยู่ในมือของนักสะสมนะครับและต้องบอกว่าเขา
ใช่
restore ทั้งภายในและภายนอกเนี่ยหมดไปหลายแสน
ใช่
ลืมถามเขาเลยมีความทรงจำอะไรกับรถรุ่นนี้หรือเปล่า
คิดว่าคงมีแหละ
ต้องมีนะ
ถึงได้ทำแบบสุดทุกละเอียดทุกกระเบียดนิ้วจริงๆ
ใช่ครับเนื่องจากว่าปริมาณของเขาเนี่ยมันมีน้อยอยู่แล้ว
ใช่
ในยุคแรกๆที่ออกมานะครับเพราะว่าเขาทำการตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าพูดตรงๆนะ
ออกมา ใช่ ใช่
ซึ่งพอเขามีน้อยอยู่แล้วพอมาจนถึงทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกไปเริ่มสูญพันธุ์ไปหมดแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าจะหาสภาพแบบนี้ที่ restore ครบแบบนี้ผมบอกเลยสภาพนี้ไม่อันดับหนึ่งในเมืองไทยก็อยู่1 ใน 3ของเมืองไทยแน่นอนฟันธง
ใช่
นะครับถูกไหม
แน่นอนลองมาดูตัวจริงแล้วรับรองคำที่ผู้กอบพูดไม่ผิดแน่นอน
ท่านใดหาอยู่มาดูตัวจริงผมเชื่อแน่นอนว่ายังไงท่านก็เสียตังค์มาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะคือเจ้า
ใช่ครับ
Austin Allegro นะครับรถเป็นปี 1977 นะครับ เป็นรถอังกฤษนะ
ใช่
เป็นรถอังกฤษทำการตลาดที่อังกฤษและไปทำการตลาดที่ประเทศอิตาลีด้วย
ใช่
ซึ่งอย่าลืมว่าชาวอิตาลีต่างๆเนี่ยเขาชอบ
รถไซส์มินิ
รถทรงน่ารักนะ
ไซส์เล็กๆเงี้ยน่ารักน่ารัก
ตะมุตะมินะมันก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับเฟียตกับอัลฟาโรมิโอในยุคนั้น
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำไมบ้านเรามันถึงน้อยหนึ่ง ส่วนใหญ่เขาเอาแต่เล่ม
<laughs>
เขาล้มซากแล้วแต่เล่มอ้าวก๊อฟมันเอาแต่เล่มไปทำอะไรอ่ะ อยากรู้จริงเหรอ พูดได้ไหมวะ
อย่าเลย
ฮะ
เดี๋ยวเจอดราม่าอีก
ไม่พูดก็ได้ ไปดูมินิ Austin Mini Cooper มินิคลาสสิกต่างๆอ่ะในเล่มเขียนว่า Allegro หรือเปล่า
นั่นแหละ
<laughs> ไม่ได้พูดนะ
โหไม่ได้พูดเลย
ไม่ได้พูดว่าเอาเล่มไปทำอะไรนะ
ไม่ได้พูดเลย
แต่เวลาซื้อก็ดูกันให้ดี
ถูกต้อง
นะครับ รถคันนี้อย่างที่บอกไปเจ้าของเก่าทำหมดเยอะมากไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
แม่พอมองอีกมุมหนึ่งมันก็จะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับ Ford Cortina เหมือนกันนะ
ด้วยลูก shape ที่มันแบบ
คล้ายๆนะ
โค้งแบบข้างหน้าแบบผงกลงเงี้ย
แต่นี่ไซส์เขาจะมินิกว่าและดูน่ารักกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ แม้กระทั่งสีสันเขาเองเนี่ยที่ restore สีมาใหม่นะ
ครับ
มันเป็นเฉดสีที่ผมนิยามไม่ถูกเลยอ่ะ
มันเป็นแดงออกชมพูนะ
ถูกเนอะ
ใช่สวยงามมาก
แล้วมันเป็นสีแบบสวยเลยสีโอแบบอีกนิดนึงก็จะเป็นแนวพวกของพาสเทลไปแล้ว
ขับไปไหนมาไหนมีแต่คนมองนะครับเมื่อกี้ผมขับกับอุ้มนี่โอ้โหคนมองทั้งถนนเลย
ใช่ เส้นสุขาห้านี่โอ้ยมองกันเต็มเลย
โอ้โหคนมุงเลยไม่มองอย่างเดียวมุงเลยน้ำมันหมด กลางถนนเลยดูดีเหงื่อโชกเลย
แหมก็พูดไป ก็คือมันก็ขับดีแหละขับปกติทั้งหมดเลยครับผมก็
ครับ ครับแต่แค่น้ำมันหมดเมื่อกี้
แค่น้ำมันมันหมด ครับผมอ่ะสีสันทั้งหมดเลยอย่างที่บอกแล้วต้องใช้คำเป็น full restore ได้เลยเนาะ
ครับ full restore ครับ
สีสวยมากนะครับผมแล้วพวกคมสันทุกอย่างก็โดดเด่นคมชัดสวยงามเลย รถคลาสสิกในอายุ 40 กว่าปีอันนี้จริงๆผมว่าเราไปเน้นย้ำที่พวกอ
ครับ
c เซสซอรี่เขาดีกว่าว่าอยู่ครบหรือเปล่า
ครับ ครับ
เริ่มจากกระจังหน้านี่นะกระจังเดิมสวยงามเลยคำว่า Austin ก็ยังอยู่ด้วยนะครับ
ครับ
เลนส์ไฟหน้าของเขาอันนี้ถือว่ายังใส่เลยนะเป็นของลูคัสเลยนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านข้างเลยก็ยังถือว่าสภาพสวยมากๆกับรถ
ครับ
48 ปีนะ
ครับ
แล้วก็กันชนหน้าของเขาก็ยังเป็นเงาสวยเลยนะครับผมแล้วก็แผ่นช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นี่ก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะครับ
ครับ
นี่ดูคมสันของความคลาสสิกนี่ นะสันเป๊ะสวยมาก
ดูดิ สวยจัด นะครับผมไม่รู้จะให้ติอะไรเลยครับสียังไม่มีแตกเลยนะครับ
นั่นน่ะดินี่รถต้องเน้นย้ำเลยนี่คือรถ 48 ปีนะ
ครับ ใช่ครับ
ไซส์สีสวยขนาดนี้นะครับผมก็ถ้าใครหาอยู่อยากขับรถที่แบบ generation ขนาดนี้บอกเลยคันนี้ไปไม่ต้องเหนื่อยปั้น
ครับ
เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับผมสภาพล้อแม็กเขาเองเลยนี่เป็นล้อแบบมีฝาตบเป็นเงินมาด้วยนะสวยมากๆแม้กระทั่งกระทะข้างในเองเลยก็ยังสภาพใหม่มาก
ครับ
นะครับผมแล้วก็ยางเขาก็ยังถือว่าดอกยางลืมความใช้งานได้เลยและยางเป็นปี 2023 ด้วย
โอ้โหเป็นไงยางยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ
ไง เป็นรถคลาสสิกที่พร้อมใช้เลยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบคันนี้มากเลยนี่เขาจะมีเส้นแบบแถบด้านข้างอย่างนี้
ครับ ครับ
ความคลาสสิกในรถยุคนั้นนะคล้ายๆพวกแบบรถพรีเมียม luxury แพงๆเขาก็จะมีเส้นคาดด้านข้างอย่างนี้นะครับผมก็สวยงามคาดมาสวยงามมากเลยดูดีเลยนะครับ
ครับ
กระจกเขาเองก็ถือว่าสภาพสวยเลยและ accessory ที่ผมบอกให้ลองดูได้เลยนี่เงาสวยงามอยู่ครบกระจกข้างก็ยังเงาสวยงามเลย
สวย พวกยางขอบกระจกยางต่างๆนี่เขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ
หาได้ยังไง
ดูดิ นั่นน่ะสิ
หายังไง
ก็อาจจะต้องหาแบบเมืองนอกเพราะว่าสายสะสมท่านนี้เนี่ยเขาเล่นของเล่นพวกเบนซ์
เมืองนอกใช่ ลึก
แล้วก็ลึกๆคือเบิกนอกเยอะ
ๆใช่
มีอะไรก็ปรึกษาเขาต่อจากเจ้าของเก่าได้เลย
ใช่
นะครับถ้าเกิดมันไม่มีอะไรมันคงวิ่งไม่ถึงทุกวันนี้แหละครับ
ต้อง ใช่แล้วด้วยเราอยู่ในยุคที่ทุกวันนี้อยากได้อะไรอะไรไม่ว่าจะจากมุมไหนของโลกเนาะ
ครับ
ถ้าเข้าถูกที่เข้าถูกแหล่งเจอคนที่ถูกคุยกันถูกคอแล้วไม่ฟันคุณผู้ชมเนี่ย ใช้เวลาสั่งอ่ะผมกล้าเลยผมเป็นคนหนึ่งที่สั่งของจากไม่ว่าจะอังกฤษอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยผ่านระบบ
ครับ
eBay อะไรเงี้ยอาทิตย์เดียวได้ของทั้งนั้นแล้ว
ได้ของนะครับ
แล้วก็บางอย่างเนี่ยถ้าเราสั่งมาแล้วถ้าแบบเจอคนที่ยิ่งรู้จักหน่อยเงี้ยรู้แบบรายละเอียดว่าต้องใช้
ครับ
part number นี้เลยก็ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะสั่งมาแล้วผิดด้วย
ใช่
บอกเลยยุคนี้ง่ายง่ายมากไม่ยากเลยนะครับแล้วก็พวกคิ้วเงินทั้งหมดนี่ก็ยังอยู่ครบสวยงามอย่างที่ผมบอกเลยนะแล้วก็กระจกยังสภาพสวยงามด้วยนะครับผมแล้วก็มือเปิดทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนี่สวยงามหมดเลยนะ
ครับ
ดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เสาซีด้านหลังเขาเลยนี่ตรงแถบพลาสติกตรงนี้นี่ใหม่มาก
ครับ
สวยมากดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ล้อด้านหลังเขาที่เป็นฝาตบตรงนี้ก็ยังเงาเงินสวยงามเลยแล้วก็กระทะด้านในก็ยังถามว่าสภาพดีสวยเลยนะครับแล้วก็ยางของเขาเป็นปี 23 พร้อมใช้งานเลยครับ
มาชมด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายเลยนี่เจ้าเลนไฟเขาก็ยังถือว่าสภาพใสสวยดูดีอยู่เช่นกันนะครับไฟมุมเลี้ยวมุมใสตรงนี้ก็สวยงามทั้งหมดเลยนี่ขอบโครเมียม accessory เขาอยู่ครบเลยกันชนหน้าเงาๆสวยงามแล้วก็ช่องสี่เหลี่ยมดักลมด้านล่างก็ยังสวยงามอยู่ครบเช่นกันไม่แตกนะครับ
ครับ
คมสันฝั่งข้างซ้ายเองเลยนี่เห็นไหมสันเป็นสันตรงเป๊ะเลยแล้วก็เส้นคาดด้านข้างฝั่งข้างซ้ายเองก็ยังสภาพสวยงามนะครับตรงซุ้มล้อนี่สันทุกอย่างก็ตรงเป๊ะทั้งหมดเช่นกันนะล้อของเขาเป็นฝาตบเงินมาก็เงาสวยงามมากๆเลยแล้วก็ยางก็ยังพร้อมใช้งานได้เช่นกันนะครับ
ครับ
มาไล่กันต่อมาเลยนี่แม้กระทั่งตรงขอบรางน้ำฝั่งข้างซ้ายเองเลยนี่เงาสวยงามมากๆกระจกข้างทุกอย่างเงาสวยงามดูดีอยู่กันครบเลยนะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็น 17 กุมภาพันธ์ 2569 ปีหน้าเต็มปีกันไปยาวๆนะครับกระจกบานหน้าฝั่งข้างซ้ายสวยงามหลังซ้ายสวยงามแล้วก็พวกคิ้วโครเมียมทั้งหมดเงาดูดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มือเปิดหน้าแล้วก็มือเปิดหลังก็ยังอยู่ครบนะสวยงามดูดี
ครับ ดูดิถ่ายมามีอะไรให้ติหรือยัง
นั่นน่ะดิ
นี่ขนาดรถอายุเยอะแล้วนะครับ
ใช่
มีอะไรให้ติหรือยังสวยจัดนะครับ
โหเอาจริงๆนะเอาเป็นว่ารถยุคประมาณสัก90กว่า
ครับ
80ปลายอายเลยอะ
ผมบอกงี้สภาพประกวดครับ
ใช่
โอเคไหม
แล้ว
เข้าใจนะ
คันนี้ถ้าให้ผม
แต่ไม่ใช่สภาพป้ายแดงนะ สภาพประกวดครับ
ประกวด แล้วเป็นว่าประกวดเนี่ยไม่ใช่แค่ประกวดในเมืองไทยนะส่งไปประกวดเมืองนอกเลย
ใช่
เมืองนอกเอาจริงๆต่อให้เป็นประเทศบ้านเกิดเขาเองเนี่ยสวยๆแบบนี้ผมก็เชื่อเถอะก็ไม่ได้มีเยอะมากเท่าไหร่ด้วย
ครับ
คันนี้ถือว่าสวยในหลักแบบขั้นที่แบบสวยสวยดูดีเลยนะครับแล้วก็คิ้วด้านหลังนี้เป็นพลาสติกเขาก็ยังสวยงามไม่แตกหักเช่นกันนะล้อด้านหลังนี่ฝาเงาเงินสวยงามกระทะด้านในก็ยังสภาพสวยอยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ยางเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ด้านบันท้ายก็ดูดีสวยงาม คิ้วโครเมียมต่างๆ ระยิบระยับสวยงามมากครับ
ใช่ครับผมเนี่ยดูสินะไฟท้ายฝั่งข้างซ้ายเองเลยก็ยังถือว่าสภาพสวยดูดีเลยนะครับผมแล้วก็นี่ขอบโครเมียมเงาสวยงามมากเลยนะครับที่กระโปรงหลังเขาเองเลยก็เงาสวยงามทั้งหมดนะครับแล้วก็คำว่า Austin ยังอยู่ครบเลยนะครับกลไกเปิดด้านหลังก็ยังใช้งานได้ดีปกตินะ
ครับ
แล้วก็ Allegro
Allegro
เงาสวยงามนะครับผม1แล้วก็1,300ซูเปอร์นะโครเมียมเงาอยู่ครบเลยนะครับไฟท้ายฝั่งด้านขวาก็ยังสภาพสวยงามแล้วขอบโครเมียมก็เงาสวยมากๆเลยนะครับกันชนด้านหลังเป็นโครเมียมเงานะครับผมแล้วก็ไฟด้านล่างทั้งซ้ายและขวาเลยสภาพสวยงามดูดีมากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ดูห้องสัมภาระด้านหลังกันดูนี่จะสวยเหมือนข้างนอกไหม
ขอดูหน่อยขอชมหน่อย ดูดิ
นี่เป็นไงปิ๊งปิ๊งวิงวิง
โอ้โหดูเดี๋ยวอย่าเพิ่งดูในดูนี่ก่อนดูตรงฝากระโปรงเขาดูดิ
นี่ นี่
โอ้โหเป็นไง
ก็บอกแล้วคันนี้ใช้คำว่า
ดูดิ
full restore ได้เลย
นี่คือต้องใช้เงินนะครับต้องใช้กำลังเงินและกำลังช่างที่ดีด้วยนะครับมันถึงจะได้ออกมาแบบนี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะถ้าเกิดทำมาไม่ดีผมเคยเจอนะบางคนทำไป
ใช่ ถูกต้อง
4-5 แสน6 แสนฉัน restore มาแล้วทั้งคันโอ้โหทรวดทรงองค์เอวนะครับ
บิดเบี้ยว
การเว้นระยะห่างต่างๆของคิ้วต่างๆโอ้โหเละเทะ
ใช่
เละเทะและเลอะเทอะด้วยอย่างนั้นไม่ work นะครับ
ใช่ครับผมเนี่ยแม้กระทั่งล้ออะไหล่เขาเองเลยก็ยังมีอยู่นะแล้วก็ห้องสัมภาระด้านหลังถือว่า
ครับ
restore มาสวยมากนะครับผมแล้วก็พรมลงพื้นมาก็ตัดมาเข้ารูปเข้ารอยของเขาสภาพสวยงามดูดีเลยนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากนะถ้าในการที่เราจะเล่นรถคลาสสิกหนึ่งคันนะ
ครับ
นี่มันเป็น manual ของเขา
ถึงกับกาง manual part กันเลยทีเดียว
นี่ดูดิ
นี่คือของเจ้าของเก่าเขานะครับ
ใช่
ให้คุณผู้ชมไปด้วย ก็ลองไปนั่งเล่นๆขำๆกันดู
ดูดิ โอ้ยถ้าใครแบบมีวิชาช่างอยู่แล้วเนอะแล้วซื้อคันนี้ไปครอบครองเนี่ยดูดิ
นะครับ ครับ
สมุดแบบนี้หาไม่ง่ายนะ
หาไม่ง่ายแล้วครับ
นี่เห็นว่ามันมีกลไกเครื่องยนต์อ่ะดูดิ
ครับ
ว่ามีมาให้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้ให้ท้ายรถนะ
สุดยอด
สุดจริง
แหมอายุก็เยอะแล้วเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมจากโรงงานของเขาอยู่เลย
ถูกต้อง
นะครับเขาเป็นเครื่องคาบูนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน4สูบเรียง 1,300 ซีซีนะครับผมก็เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นรถคลาสสิกก็จริงนะแต่แล้วก็รับประกันได้เลยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนนะครับผมแล้วก็คันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ
ครับ ครับ
นี่อยากให้ดูพวกห้องเครื่องเขาดิ เห็นไหม restore มาสวยมากนะ
สวยเนาะ ใช่
สภาพดีมากๆและเหนือสิ่งอื่นใดพี่ก๊อฟนี่ดูคอมแอร์ดิ
ครับ เป็นไง
ใหม่กิ๊บเลย
โอ้โห
เปลี่ยนมาเพิ่งมาเปลี่ยนมาเลยพร้อมใช้งานมากๆนะครับผมแล้วก็อันนี้จริงๆเรารีวิวรถคลาสสิกอายุ40
เฟี้ยวนะ ครับ
กว่าปีมาขนาดนี้นะอยากจะเน้นย้ำคุณผู้ชมนะว่าร้านเราอ่ะรับประกันการโอนแท้ทุกคันนะ
การันตีครับ
ที่ร้านเราต้องโอนในขนส่งได้ทุกคันนะเพราะว่าอยากเน้นย้ำเรื่องนี้ขึ้นมาด้วยเพราะว่ามีลูกค้าท่านหนึ่งอ่ะซื้อรถเป็นรถใหม่จากร้านเราไปแหละ
ครับ
แต่พี่เขาอ่ะเป็นเหตุการณ์ที่เราเคยพูดเหน็บในคลิปสักคลิปหนึ่งผมจำไม่ได้คลิปไหน
ครับ
พี่ก๊อฟใช่ไหมเวลาผ่านมา 1-2 เดือนแล้ว พี่เขายังไม่ได้เล่มรถเลย
จากที่อื่นนะ
จากเต็นท์อื่นไม่ใช่เต็นท์เรา
ไม่ใช่ที่เรานะ
จากไม่ใช่จากเต็นท์เรานะเต็นท์อื่นเนี่ยเขาซื้อมาแล้วเขายังไม่ได้โอนรถไม่ได้เลยอ่ะซึ่งกรณีนี้ผมสงสารพี่ลูกค้าท่านนี้มากเราก็เลยแนะนำให้แจ้งความอะไรไปแล้วแหละก็กระบวนระเบิดดำเนินตามกระบวนการอยู่
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่ร้านเราเน้นและย้ำเลยโอนแท้ในขนส่งได้ทุกคัน
เท่านั้น
ถ้าคุณผู้ชมกำเงินสดมาจ่ายเราวันนี้พรุ่งนี้เราไปโอนขนส่งให้คุณผู้ชมรับรถพร้อมเล่มได้เลยทุกคันแน่นอน
ครับ ถูกต้องหรือจะไปด้วยกันเลยก็ได้นะครับ
ก็ได้ใช่ ร้านเราบอกแล้วเน้นย้ำมากๆเรื่องการโอนทุกคันครับ
ครับ มาครับคุณผู้ชมครับมาชมทางด้านภายในของเจ้า Austin คันงามคันนี้กันบ้างนะครับอย่างที่บอกไป restore มาแล้วเรียบร้อย
ถูกต้อง
ภายในของเขาเป็นสีน้ำเงินทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะแผงประตูเป็นสีน้ำเงินสภาพดีสวยงามมากครับพลาสติกด้านข้างเป็นไงครับ
นี่สวย
ของรถอายุ40กว่าปี
แน่นๆ
อายุเท่าไหร่นะ
48
40 48จะ50แล้วอ่ะโอ้โหเฟี้ยวนะ
แล้วก็ดูขนาดเส้นคาดโครเมียมตรงนี้ด้วยดิ
ครับ
ยังสวยงามดูดีเลยอ่ะแล้วก็พวกอ
ครับ
c เซสซอรี่อย่างที่ผมบอกเลยว่าทุกวันนี้ต้องวัดกันว่าอ c เซสซอรี่คันนั้นๆครบไหมหรือครบหรือเปล่าด้วย
ครับ
อ่ะคันนี้ถือว่าครบสภาพสวยงามเลยนะครับนี่ดูมือหมุนดิลงก็นิ่มๆนะครับขึ้นก็นิ่มๆลื่นๆเช่นกันนะครับ
ครับ
ลงอีกทีเลยก็กระจกข้างก็จะเป็นปรับมือมาจากโรงงานนะครับ
ปรับมือเอา นะครับมาต่อกันที่ด้านเบาะฝั่งคนนั่งกันบ้างครับผู้ชมครับโอ้โหดูดิใหม่กริบ นะครับ เบาะสวยงามมากไม่ฉีกไม่ขาดแดงสิ้นนะครับและก็เป็นสีน้ำเงินอีกนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ ใช่แล้ว
สวยอ่ะสวยจริงๆ
restore มาสวยมาก
นะครับผมยอมรับเลยนะครับ
แล้วยังเป็นแบบกลิ่นไอแบบพวกรถเก่าอ่ะที่เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของพวกรถสไตล์ยุคแบบนั้นนะจริงๆคันนี้ยังมีถือว่ายังมีกลิ่นอยู่เลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ก็หนังทั้งหมดก็สภาพดูดีสวยงามอย่างที่ผมบอกเลยว่าเพิ่ง restore มาเลยนะครับผม
คอนโซลเป็นสีน้ำเงินครับเห็นไหมฮะ
นี่ดูกระทั่งช่องแอร์ดิยังถือว่าสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ตรงกลางทั้งหมดสวยงามทั้งหมดเลยแล้วก็ที่เคเบิลตรงนี้เปิดออกยังใช้งานได้อยู่เลยไม่หักด้วยนะครับผมช่องตรงนี้ก็ยังสภาพสวยงามทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
มีที่เคเบิลให้ตรงนี้แล้วก็มีวิทยุอยู่นะครับผมพวกปุ่มทุกอย่างต่างๆนานาก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับแอร์ตรงนี้ก็ยังออกช่องลมตรงนี้ปกติเลยช่องแอร์ก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับนี่แม้กระทั่งไฟฉุกเฉินเปิดไปเลยนี่เห็นไหมยังใช้งานได้ดีปกติเลยนะครับ
ครับ
ผมตรงกลางทั้งหมดเลยสภาพสวยงามดูดีมากๆนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ manual 4 speed นะครับผมก็ใช้งานได้ปกติเข้าชิดๆไม่มีกึกกลักแน่นอนนะครับแล้วก็ตำแหน่งเบรกมือของเขาตรงนี้เลยก็ยังถือว่าสภาพสวยงามดูดีแล้วก็ยังดึงใช้งานได้ปกติด้วยครับ
มาต่อที่แผงประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ
ครับ
สวยงามใหม่กริบอีกเช่นกันเป็นสีน้ำเงินนะครับ
ใช่ครับ
พลาสติกทุกอย่างไม่มีแตกหักครับ
นี่นะอยู่ครบๆเลยนะครับผมพวกมือเปิดทุกอย่างอยู่ครบสภาพสวยงามดูดีเช่นกันนะครับกระจกมือหมุนนี่ก็ยังลงนิ่มๆเลยขึ้นก็นิ่มๆลื่นๆเช่นกันนะครับแล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นปรับมือแบบนี้มาจากโรงงานเช่นกันครับ
ครับ ครับ มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับกันบ้างครับคุณผู้ชมครับนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับดูดิ สวยไหม สวยจัดเลยไหม โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ
นั่งดีด้วย
ชอบนะผมชอบภายในน้ำเงินมากนะ
ใช่
ดูดิพวงมาลัยของเขายังเป็นสีน้ำเงินเลยครับ
โอ้แล้วสภาพก็บอกเลยว่าสวยมากเช่นกันนะครับผมโลโก้ตรงกลางชัดเจนสภาพสวยงามเลยนะครับพวก
ครับ
control ตรงนี้ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะ
ครับ
แล้วก็หน้าจอของเขายังถือว่าสภาพสวยมากๆดูดีเลยนะครับผมยังถือว่าใสเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้เลขไมล์มันจะคาอยู่ที่ 75,551 กิโลเมตรนะครับผมหน่วยตัวสุดท้ายเขาจะเป็นหลักเมตรนะครับผมก็
ครับ ผมไม่ได้การันตีเลขไมล์ให้นะพอรถอายุเขาเยอะนะครับผ่านการ
อันนี้ไม่ได้การันตีเลขไมล์ให้ถูกต้อง ใช่
restore มาแล้ว
ใช่ครับผม
อาจจะเคยเปลี่ยนไมล์มาบ้างหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ได้การันตีนะครับ
ใช่ครับผมที่บังแดดตอนหน้าก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่ว่าก็จะไม่มีกระจกไม่มีไฟแต่งหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็กระจกตรงกลางเองก็ยังสภาพสวยงามนะครับฝั่งข้างซ้ายก็จะมีแต่กระจกไม่มีไฟแต่งหน้านะครับ
ครับ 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 มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันบ้างครับคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังนะครับสภาพดีสวยงามอีกเช่นกันนะครับ
ครับ ใช่แล้ว
ไม่ต้องไปปั้นไม่ต้องไปเก็บงานใดๆทั้งสิ้นให้เมื่อยตุ่มครับ
ใช่แล้ว
อันนี้สำเร็จรูปแน่นอนการันตีครับ
ใช่ครับผมนี่พวกอ c เซสซอรี่คิวสเงินอยู่ครบเลยมือกระจกมือหมุนมือเปิดอยู่ครบเลยตรงนี้ด้วยพี่ก๊อฟ
ครับ
ชุบนี่นะ
มันคืออะไรมันคืออะไรที่เก็บเหรียญ
จะว่าเก็บเหรียญหรือเคลียร์บุหรี่ก็คงเคลียร์บุหรี่ก็ได้มั้ง
ประมาณเกตซี่เคลียร์บุหรี่ที่เคลียร์บุหรี่ถูกต้อง
แล้วมันยังมีอยู่เลยอะแล้วดูดิพลิกไปพลิกมาใช้งานได้ปกติด้วยนะครับ
ใช่ ครับ
มากระจกมือหมุนเลยนี่ลงนิ่มๆลื่นๆนะครับขึ้นนิ่มๆลื่นๆใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
ครับ
มาที่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายนะครับที่แผงประตูฝั่งข้างซ้ายเองเลยสภาพหนังก็ยังสวยงามเช่นกันนะครับผมคิ้วเงินสวยงามเลยแล้วก็มือเปิดมือหมุนทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับแล้วก็ที่คีย์บอร์ดนี่จิ้มไปเลยคลิกออกมาก็ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ
ครับ
กระจกมือหมุนนี่ลงไปเลยนิ่มๆลื่นๆนะครับขึ้นก็นิ่มลื่นใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับแล้วก็เบาะตอนหลังเขานี่สภาพเบาะสวยงามมากนะครับผมได้เรียงสวยงามนี่ทุกตำแหน่งเลยไม่มีขาดไม่มีร่นปีเลยนะครับผมตัวขวาตัวซ้ายทั้งหมดดูดีเลยแล้วก็พนักพิงทั้งหมดก็สวยงามดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็แผงซาวด้านหลังของเขานี่นะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยช่องลำโพงก็นี่สวยงามมากๆไม่แตกหักเลยนะครับที่เสาสีผ้าเขาก็ตึงสวยงามดูดีนะครับผมแล้วก็ผ้าหลังคาทั้งหมดเลยก็ยังถือว่าสภาพนะขาวมากสวยมากตึงเป๊ะพร้อมใช้งานดูดีมากๆเลยครับ
มาเรามาอยู่ในช่วงทดลองขับจริงกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
กับเจ้า Austin Allegro คันงามคันนี้นะครับดูนะครับแผงซาวด้านหลัง คือเขาตั้งใจทำรถคันนี้มากนะครับเจ้าของเก่านะครับ
สุดๆอ่ะ
ดูดิสุดๆนะ ไม่ธรรมดานะ
ต้องบอกว่าสุดๆอ่ะ
ผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับอันดับ1-3ในเมืองไทยต้องมีคันนี้แน่นอน
ถูกต้อง
หรือไม่ก็คันนี้ก็คือที่สุดในเมืองไทยแล้วครับ
ใช่
เห็นไหมฮะ มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
คือต้องบอกว่าขนาดผมปั้นน่ะเคยปั้นเล่นๆคันหนึ่งผมว่าเก่าสุดของผมเองนะ
ครับ
123นั่นคือ Mercedes-Benz นะผมยังรู้สึกว่าเอออะไรก็ยังพอหาได้แหละแต่ในบางช่วงจังหวะเรายังรู้สึกว่าแบบเหนื่อยอ่ะ
ครับ คืออย่าง1 2 3เราต้องยอมรับว่ารถเขาเยอะ
ใช่
อย่างรถเต่าที่ผมปั้นอยู่กับพี่เบนซ์อย่างเงี้ยก็รถเขาก็เยอะเช่นกัน
ก็ยังมีเยอะ ใช่
แต่ Allegro เนี่ยผมบอกเลยนะผมเจอรอบล่าสุดเนี่ย เมื่อประมาณเกือบ40 ปีที่แล้วที่ผมเคยเจอแถวบ้านผมที่ใต้นะ
โอ้โห
แล้วไม่เคยเจอเขาอีกเลยนะ
อันนั้นใน part ของพี่กอฟนะ
ใช่ครับ
ส่วนของผมว่าชีวิต 99% ผมเนี่ยก็คือผมเป็นเด็กสายไหมดอนเมืองเนี่ย
ครับ มึงจะด่ากูเป็นเด็กบ้านนอกใช่ไหม
ไม่ใช่
ฮะ
ผมว่าคันนี้คือคันแรกในชีวิตผมเลย
<laughs> ที่คุณเคยเจอ
ที่ผมเคยเจอ
มันหายากมากอุ้ม
ขนาดผมอยู่ในดงทหารอากาศนะโอกาสที่เขาว่าจะได้เจอบ่อยๆอ่ะ
ใช่ ครับ
ผมยังพูดสาบานเลยผมเจอคันนี้คันแรกในชีวิต
มันหายากจริงๆแล้วดูดิแอร์เย็นดูดิ
ใช่ เนี่ยเราดูดิ
โอ้ดูดิวิ่ง อย่าถามหาความแรงกับรถคลาสสิกแบบนี้นะครับ
ใช
ผ่มเชื่อว่าหลายๆท่านเข้าใจแต่ผมบอกเลยว่าขับสนุกขับมันนะครับ
ใช่เอาแค่มันขับแล้วไม่สะดุดไม่สะอึกนี่ก็เซอร์ไพรส์มากแล้ว
ดูดิ เป็นไง
แล้วดูการเข้าเกียร์เป็นเกียร์ 2เข้า3ใช่ไหมปื๊ด3เข้า4นิ้วชี้นิ้วเดียว
ครับ อ๋อเป็นไง
ไม่คืดด้วยเข้าง่ายด้วย
แล้วเบาะยังเป็นสปริงอยู่เลยอ่ะ
นั่งดีนะถือว่าโอเคเลยแล้วแบบผมชอบส่วนตัวเลยนะสำหรับคันนี้นะคอนโซลน่าสวยมาก
ครับ ครับดูดิ
ดูดิ มันดูแล้วมันแบบเฮ้ยเวลาเราขับไปแล้วแบบมันรู้สึกละมุนมันรู้สึกแบบ ดูดีไปหมดอะ
ใช่
แล้วยิ่งการขับขี่เนี่ยอะรถคลาสสิกอายุ48 ปีอะ
ครับ
เครื่องยนต์ขับได้เนี่ยกดไปดิ
โอ้ยแก
เนี่ยอะอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยเนี่ย ไม่สะดุดเลย
ผมเชื่อว่าคุณอาหรือเฮียหลายๆท่านที่ดูคลิปผมอยู่
ไม่สะอึกด้วย ครับ
หลายๆท่านสมัยยุคที่ท่านอยู่เนี่ยต้องเคยเจอ Allegro
ถูกต้อง
เพราะเมื่อก่อนสมัยผมเป็นเด็กนะ
ครับ
ก็ค่อนข้างจะมีแต่อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็พอเจออยู่
เจออยู่บ้างนะ
หลังๆที่ไม่เจอเขาเลยที่หายไปเลยเนี่ย
ครับ
เพราะว่าช่างต่างจังหวัดทำไม่จบครับ
ใช่
เหมือน Austin 1,300ก็ทำไม่จบครับ
ใช่
เดี๋ยวนี้ Austin 1,300เริ่มกลับมานะ
ใช่
แต่ Allegro เนี่ยโอ้โหมาแบบงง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 ตึ๊บเลยอ่ะโอ้เจ๋ง
นี่แล้ว ก่อนพูดถึงสมรรถนะอื่นเลยนะ
ครับ
ดูความเร็ว ดูวัดรอบเข็มความร้อนเกณฑ์น้ำมัน
เป็นไงฮะ
นี่ขึ้นโค้ง <laughs> หาว่าโมเนี่ยอะถอนคันเร่งเนี่ยว่ามันรอบก็ลงเนี่ย โหบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่สักคันนะคันนี้แบบโหหลุดมาได้ยังไงอ่ะนี่แม้กระทั่งแต่ก็ตรงนี้
ครับ เป็นไง แล้วราคาไม่แพงนะ คุณทำเอง่ทะลุเกินราคาที่ผมตั้งไว้
ใช
คุณทำเองคุณตามหาอะไรแย่นะครับ
ใช่ครับผม
ผมบอกเลยแต่รถคันนี้อะไรครบทั้งคันแบบนี้ มีช่าง service ประจำตัวนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีช่างคุณลองคิดดูมันคงไม่วิ่งมาจนถึงปัจจุบันนี้
และขับได้ขนาดนี้ด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ก็บอกเลยเครื่องยนต์ขับดีมากครับผมกดคันเร่งไปเมื่อสักครู่นี้ทุกตำแหน่งทุกจังหวะของเขาเลยนะไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกแน่นอน
ครับ
เกียร์เขาบอกเลยนะเห็นเป็นรถคลาสสิก40 กว่าปีแบบนี้
ครับ
เฮ้ยเกียร์เขาง่ายเข้าชิดด้วยแล้วเนี่ยขนาดลงความเร็วมาเงี้ยไม่มีคึกคักเลย
ครับ
เกียร์ก็เข้าชิดเข้าดีทุกตำแหน่งแน่นอนครับส่วนช่วงล่างของเขาก็ถือว่ายังดีอยู่เลยแหละขับไปก็
ครับ
feel ของเขาในยุคนั้นผมไม่รู้จะนิยามไงดีอะเนาะ
ครับ
มันก็แบบช่วงแรกแบบ feel รถคลาสสิกอะ
ใช่
ขับแล้วมีความสุขแล้วกัน
มีความสุขโคตรมีความสุข
นี่ออกจากเกียร์หนึ่งนี่ออกจากเกียร์หนึ่งปื๊ด
นะครับ อ๋อ
เข้าเกียร์สอง
เป็นไง โอ้โห
อ่ะ ปื๊ดต่อเนื่องสามไป
จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ
ซื้อสี่ อ่ะ
เป็นไง
เห็นไหม เข้าทุกนิ่มเข้านิ่มทุกเกียร์ไม่ต้องมาเบิ้ลฟัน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 เราค่อยเข้าไม่ต้องเลยก็อย่างที่ผมบอกถ้าใครหาสักคันหนึ่งนะอยากรถคลาสสิกและยิ่งแบบอยากได้รถที่มันแปลกแหวกแนวถือไปแบบครอบครองแล้วแบบคนต้องถามเฮ้ย
ครับ
เอามาจากไหนอ่ะ
ใช่
เฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยอ่ะเฮ้ยสวยด้วยอ่ะเฮ้ยขับดีอีกเฮ้ยแอร์เย็นอีก
ครับ
เซอร์ไพรส์ทุกจุดเลยคันนี้
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์จริงๆผมถึงเอาเข้ามา
นี่หาว่าโมดูดิแห้ง ผิวแห้ง
เซอร์ไพรส์ ครบ
ครบ
คันนี้ ไม่ได้สวยแต่รูปแต่อันนี้ทั้งสวยทั้งรูปและจูบหอมด้วย
ถูกต้อง
นะครับขับดีโอ้โหคือทำมาขนาดนี้แล้วนะครับ
ใช่
คือไม่ต้องถามว่าเจ้าของเก่าเขาขาดทุนขนาดไหนผมบอกได้คำเดียวว่าจุกหนักอาการปางตาย ถูกไหมถ้าเดี๋ยวคุณได้ยินผมเปิดราคาเนี่ย
ใช่
ผมจัดให้เนี่ยคุณจะรู้เลยว่าราคาเนี่ยเขาขาดทุนยับขนาดไหน
ก็ค่อยค่า restore ค่าของผมว่าเกินราคาที่พี่ก๊อฟเปิดแน่นอน
ใช่ผมเปิดแค่1.2 ล้านเองเปิดไม่เยอะ
โอ้อันนี้ไม่ใช่ละ เพราะว่านั้นแซงมินิแล้ว
<laughs> เอาเฮ้ย มันหายากกว่ามินิคลาสสิกนะ
แล้วจริงๆมันก็คือต้นตระกูลของมินิเขานะ
ใช่มันหายากกว่าด้วยนะปัจจุบันนี้ที่แบบโอ้โห ล้มหายตายจากไปหมดโอ้โหบางคนก็แยกเล่มออกมาเก็บเล่มไว้ก่อนเว้ยหามินิคลาสสิกไม่มีทะเบียนสักคันหนึ่งโอ้ยหลุดปาก <laughs> อันนี้ผมไม่ได้ทำอย่างนี้อยู่แล้วผมเล่นแต่รถทะเบียนแท้
ถูกต้อง
รถผมตรวจสอบได้ทุกคันแท้หมดนะครับ
ใช่
คิดง่ายๆครับ ท่านที่กำลังจะเล่นรถสวมหรือรถไม่มีทะเบียนผมบอกเลยนะครับวันหนึ่งท่านโดนจับไปเนี่ยมันไม่ได้ยึดแค่ตัวรถนะครับมันจะเป็นคดีความถึงตัวท่านด้วย
เป็นอาญาเลยนะ
นะครับ ถูกไหมฮะ
ถูกต้อง
และถ้าเล่นรถที่มีทะเบียนนะครับคำเดียวเลยครับจำไว้เลยครับมีทะเบียนมีอนาคตครับ บางท่านเขาเก็บรถเป็นทรัพย์สิน
ใช่
เหมือนผมนี่โอ้โหไม่ซื้ออะไรเลยผมซื้อรถไปเก็บเป็นทรัพย์สินอย่างเดียวเพราะฉะนั้นรถต้องถูกต้องตามกฎหมายโอนขนส่งได้เท่านั้นมันถึงมีมูลค่านะครับ
ใช่ ใช่ ก็มีมูลค่าชนิดที่ว่ามินิคลาสสิกที่ร้านเราอ่ะ
ครับ
จัดไฟแนนซ์ได้นะ
ถูกต้อง
จริงๆในกล้องเนี่ยน่าจะมองไม่เห็นแล้วแหละเจ้าไอ้คลาสเมกาอิโต้พี่กอฟนั่นน่ะจริงๆรุ่นนั้นร้านเราก็จัดไฟแนนซ์ได้
ถูกต้องครับ เฟี้ยวไหมล่ะ
ขอให้ทะเบียนแท้
ต้องแท้เท่านั้นนะครับเล่นแล้วก็เล่นทั้งทีเล่นดีๆไปเลยแต่ถ้าเกิดงบไม่ถึงงบไม่พอเก็บเงินไว้อีกสักนิดนึงกำเอาไว้แล้วเงินครบเมื่อไหร่ค่อยหาเล่นแท้ๆดีกว่า
ถูกต้อง
เชื่อผมนะครับบางท่านกันใจซื้อไปโอ้ยกูมีงบเท่านี้ไว้กูจะเล่นก่อนเป็นไงอ่ะเวลาโดนยึดมาหมดทั้งก้อนนะติดคดีความอีกนะ
ต่อให้ไม่ได้โดนยึดเนาะ
ครับ
วันหนึ่งเรารู้สึกอยากปล่อยออกอ่ะเป็นรถรักเจ้าของเหลือเกิน
ครับโอ้โห ลำบากขี้แตกเลยจะปล่อยออกนี่นะรถไม่มีทะเบียนนะ
ถูกต้อง ใช่
ครับเพราะฉะนั้นเจ้าคันนี้ผมจัดให้ไม่แพงครับเอาไปขับเล่นกันเอาไปเสพความสุขกันกับราคาแค่ 299,000 บาทพอเอาแค่นี้
บอกแล้วค่า restore เกินราคาแน่นอน
เกินนี่ค่าทำเกินตัวรถ
เกินแน่นอน
ฟังอีกรอบหนึ่งจัดไปแค่ 299,000 บาทเท่านั้นครับเป็นไง เดี๋ยวนะ
อย่าลืมว่าปีมันลึกกว่ามินิอีกนะ
แต่ขับคันนี้จะเหงานิดนึง เพราะว่าขับไปไม่เจอเพื่อนเลยโอเคไหมครับ
ไม่ค่อยเจอ แต่ทันทีที่เข้าขับตามงาน meeting พวกรถคลาสสิกเก่าๆอ่ะ
ก็อาจจะมีนะ
โดดเด่นนะ
แต่ก็อาจจะเจอเพื่อนบ้างนะถ้างานอย่างนั้นนะ
ถ้าเจอต่อให้ไม่เจอเพื่อนในงานนั้นน่ะแต่คุณผู้ชมอ่ะหล่อ
ครับ หล่อแน่นอน
โดดเด่นเลย
ราคานี้ขออนุญาตอีกทีนะครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับท่านใดพร้อมจบราคานี้แล้วค่อยโทรและผมขอประชาสัมพันธ์อย่างหนึ่ง ช่วงนี้อย่างที่ผมบอกไปผมจะใช้ชีวิตอยู่ภาคใต้
ครับ
ผมจะขึ้นมากทมเนี่ยประมาณ2วันมาเพื่อรีวิวรถให้เสร็จ
ครับ
และจะกลับไปอยู่นู่นต่ออีกประมาณ6วัน7วันอะไรเงี้ย ท่านใดที่อยู่ภาคใต้นะครับอยู่จังหวัดนครผมไปนครศรีธรรมราชหรืออยู่จังหวัดใกล้เคียง จะเสนอขายรถคันไหนบอกนะครับผมวิ่งไปด้วยตัวเองไปรับซื้อถึงหน้าบ้านท่าน โอเคไหม
จริงๆก็เป็นโอกาสสำหรับ
ใช่
FC ที่ดูช่องเราอยู่ทางโซนภาคใต้เนอะ
ใช่ครับ
จะใกล้จังหวัดนั้นก็ลองวิ่งไปหาพี่กอฟดู
คือ อย่างนี้บางท่านตอนที่พวกเราอยู่กทมเนี่ยผมไม่กล้าลงไปนะครับภาคใต้ เพราะว่าผมลงทีผมมีค่าใช้จ่ายหมดทีละเป็นหมื่นไปแล้วไม่จบกัน
ใช่
ถูกไหมฮะไปแล้วไม่จบกันเสียความรู้สึกกันรายงานสภาพมาไม่ตรงบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่
ใช่
แต่วันนี้ผมอยู่ที่นครศรีธรรมราชท่านติดต่อมาได้เลยผมไปซื้อถึงที่เพราะนั้นเราไม่มีค่าใช้จ่ายในการวิ่งเท่าไหร่แล้ววิ่งเองสบายสบาย
แต่ขอให้รถท่านสวยนิดนึงนะ
ใช่
ขอก่อนแบบติดต่อมา
เราต้องเน้นรถสวยรถ
ขอให้รถสวยหน่อยนิดนึงแล้วกันนะ
ไม่สวยกราบขอโทษครับ Mega Moto ไม่เอามาขายครับอายเขา
ครับ
ไม่อยากเอามาขายด้วยนะครับโอเคไหม
ใช่ถูกต้อง
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้